กระเป๋าสตางค์ใบยาวทุกใบนะคะที่สายคล้องนะคะจะถอดเก็บได้ด้วยเดี๋ยวพินให้ดูนะคะว่าถอดแบบง่ายๆสบายๆแบบนี้เลยนะคะส่วนด้านในนะคะใส่ธนบัตรนะคะได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับนะคะมีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญได้ด้วยนะคะและบริเวณด้านข้างมีช่องสำหรับใส่บัตรและก็มีช่องสำหรับใส่เอกสารให้ด้วยนะคะพินขออนุญาตให้ดูด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะก็จะมีให้ครบจบในใบเดียวเลยนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินนะคะพินแนะนำนะคะคนที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินเขาจะเป็นหนังลายสเปโนแบบนี้นะคะขออนุญาตให้ดูประมาณนี้เลยนะคะก็ใครที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธซึ่งวันพุธก็ใช้ได้ทั้งพุธกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินนะคะซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะแล้วก็กระเป๋าสตางค์ใบยาวด้วยชื่นชอบรูปแบบไหนเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะทั้งกระเป๋าสตางค์ใบยาวแล้วก็กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ